สวัสดีครับ ก็พบกับเฮียนะครับ กับ bmb ballardmobi นะครับ และนี่ก็คือ ปุ๊ป้ายสงครามเทพไร้พ่ายครับผม เดี๋ยวเรา extract ข้อมูลแป๊บหนึ่งครับโอ้โหต้องมีเรื่องเรื่องอะไรเกี่ยวกับปุ๊ป้ายแน่นอนนะฮะ ไปกันครับกับเซิร์ฟเวอร์สิบนะครับ แล้วไงอ่ะ ก็เข้าดิ เออ เข้าเลยครับ โอ้ ดีมันพังอุกกาบาตได้เลยเนี่ยเนี่ยผ่าอุกกาบาตผ่าครึ่งเลยนะฮะ ปรมาจารย์ประลองยุทธการใช้อาวุธหนักนะครับ โอ้นักรบนะครับ นักฆ่าผิวไหวคล่องแคล่วประชิดศึกอาชีพศึกอาชีพอะไรวะ สายอาชีพเหรอ เป็นสายอาชีวะหรือเปล่านี่สายอาชีวะแล้วก็ว้าวนักเวทครับผู้คุ้มกันปัจจัยควบคุมธรรมชาติ อาชีพระยะไกลนะครับ หนานหยงสูเหมียว เล่นอาชีพแรกกันก่อนเลยครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนนะนี่มีเพศให้เราเลือกด้วยครับอุ้ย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  activity กับคนเล่นมากครับ ไปกันกับอาชีพแรกครับนักรบหวนจือเฉียนผู้ผออุกกาบาตสองซี่ โอ้ยภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เริ่มเกมมานี่อย่างอลังอ่ะ อ้าวอ้าวเลื่อนจอยเคลื่อนที่ครับเอามาตีกูบันตีกู นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เริ่มแรกมาครับไม่มีสกง skill ครับ หยอ แล้วปุ๊ป้ายอยู่ไหนพลังเวทของข้าอยู่ไหน <laughs> โอ้ย ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะแต่ใครจะไปรู้ครับความมันมันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้นะฮะนั่นไง skill มาแล้ว skill แรกนี่ หมุนไส้ไหลเลยฮะ เลือดออกกันเป็นน้ำนะครับเป็นโจ๊กเลยฮะ เกมนี้เน้นความเถื่อนป่าเถื่อนนะครับ โดนอุกกาบาตไม่เป็นไรด้วยครับเพราะว่าเราเป็นผู้ที่ฝ่าอุกกาบาตได้ <laughs> skill ที่สองไปลุยกัน นี่กูใช้แล้วเหรอเนี่ยเป็น นี่ เหวินจือเฉียน รับบทเป็น warrior โอ้ยโดดลงมา นี่ไงนี่เอาเลือดสาดดีครับ หายากนะครับนี่เกมที่จะเลือดสาดขนาดนี้ จริงๆเลือดต้องเยอะกว่านี้ครับไหนๆจะเลือดแล้วอ่ะเฮียว่านะ เราควรจะมีเลือดมากกว่านี้เราควรจะแจ้งให้เขาเพิ่มเลือด <laughs> ดนตรีก็เบาเบา เอา เอ้ย อยากเข้ามาใกล้นี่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  ว้าบอส อุ้ยบอสแปลกดีครับเหมือนกับเป็นสัตว์อสูรในตำนานอะไรอย่างงี้ โอ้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 วิ่งไปไหนเนี่ยคือจะหลบใช่ไหม นี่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 โอ้ยเลือดเยอะด้วยครับเลือดเยอะด้วยว้านั่นสกิลที่สามก็โผล่มาทันทีโอ้ย ความเสียหายเดี่ยวสูงเดี่ยวสูงคืออะไรวะเล่นไฮโลเหรอเนี่ย ไม่สนแล้ว มาจะเอาต่ำหรือสูงว่ามา น้ำเต้าปูปลาเปล่า เอ้ยเอ้ย เงินร่วง เห็นไหมเราชนะครับ มันเล่นต่ำเราเปิดมาได้สูงครับ <laughs> อ้าวไม่แย่ซะทีเดียวครับผมเกม แน่ ก็มี quest ให้เราทำนะครับเพื่อไปกำจัดตรงฝั่งปุ๊ป้ายนะฮะ ถ้าใครอยู่ในยุคของเฮียนี่ก็ตรงฝั่งปุ๊ป้ายนี่ดังมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่ในเรื่องไหนนะครับ อ้าวมีนักหมัดมาจากไหนครับเนี่ย หน้าตาแต่ละคนนี้ก็จะออกไปในทางเกาหลีนะครับเอ้าไปฟันเขาทำไมอ่ะ เฮ้ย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  โอ้ <laughs> ยังไม่ได้สั่งมันนะมันไปตีเองอ่ะ สงสัยเป็นในเรื่องวะฮะ นี่แน่โอ้โหตัวแตกเลยอ่ะโหดไปไหนวะเนี่ย เสร็จภารกิจแล้วไปกินโสมได้ อ้าวเก็บโสมเองด้วยเอาวิ่งเองด้วยเอา ผีหลอกกูป่ะมันเนี่ย อะไรเนี่ยอโมลี เลือดสาดกระจายเลือดสาดกระจาย ถังเถียนอ๋อสังหัวก็ ไปครับ ตามน้ำฮะทุกอย่างทุกอย่างตามน้ำหมด ตึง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 เอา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 อย่าอย่า ไปไหนต่อฮะไปพบครูใหญ่แอนเดรียนะครับครูใหญ่แอนเดรียอยู่ที่ไหนเอ่ย quest หลักอยู่นี่นะครับนี่ quest หลักของเราอยู่ตรงนี้ครับแล้วเราก็ซัดครูเลยฮะ <laughs> มันเป็นเกมอะไรของมันวะเนี่ยมันซัด เอ็น พี ซี เนี่ย ไอ้ ว้ายตัวแตกเลยอ่ะโคตรโหด คงไม่มีแบบเปิดตัวละครใช่ไหมฮะว่าจะได้ตัวละครอะไร นี่มาดู skill กันครับเพิ่ม skill ได้อัปเกรด หรือจะ reset ก็ได้นะครับอย่าอัพมั่วแล้วกันนะฮะก็ลองดูว่าเราอัพท่าไหนแล้วมัน work นะครับเอา กูก็เอาเต็มที่เลย โจมตีกวาดล้างไล่พลังดิบ แปลแปลกๆบอกว่าเทพสงครามลงสถิต ไอ้ยะไอ้ยะอันนี้ก็ได้ นี่ จ่ายสองร้อยยี่สิบอีแปะ เงินมีเท่าไหร่วะเนี่ยอู้หมื่นสี่อีแปะครับไม่ต้องกลัวฮะ เอาไปครับนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเป็นอีแปะนะฮะ ตัดไม้วายุดาวไปครับไปที่ ไปแถวนี้ครับ กำลังตัดไม้ด้วยโอ้ยแล้วก็มีหมาอยู่เต็มไปหมดเลย ข้าไปอัปเกรดมาแล้วนี่ นี่ครับ เวอร์เหวินจือฉือนะฮะเหวินเวอร์เวินเวินเวอร์เวินเวอร์ โอ้ยทำไมมีท่าอะไรรุนแรงเนี่ยอย่าเกินหน้าเกินตาโชว์มันครับโชว์มันครับว่าเราเก่งโชว์มันฮะ <laughs> เอาแล้วหมาก็ออกมาไม่อ้าวพอแล้วครับ เป็นส่วนเสร็จเป็นที่เก็บเลเวลมันนะฮะ เสร็จภารกิจเรียบร้อย สับแข้งนักรบ เออ เอากะเอาตีหมีเอา เฮ้ยตกลงมีด่านมีอะไรกับเขาไหมเนี่ยเกมนี้ ไม่รู้แล้วครับ โอ้ยสลาตันนี่ฟันแบบแผ่นดินแยกเลยครับ จะมีปัญหากับเว้นจือเฉียน ถ้าพวกเจ้าอยากมีชีวิตอยู่นะเจ้าหมีน้อยนี่แน่นี่แน่ <laughs> ส่งมอบให้ตาแก่ครับเอาหมีจะแดกกูแล้วเนี่ยเอ้ย มันเป็นเกมที่เรื่อยดีมากเลยครับเอาเอาแล้วก็มาฆ่าแมงฮะ ฆ่าปลาบินนะครับให้ได้สามตัวนะฮะ โอ้ย เลือดสาดดีจริงๆครับ เมื่อเราฆ่าปลาบินได้เราก็ไปหาสื่อโถครับ มันจะจบลงที่ไหนครับ อ่าเราก็ให้ไปฆ่ากิ้งก่านะฮะ โอ้ยภารกิจเยอะแยะจริงแล้วกิ้งก่าอะไรวะเนี่ย ไอ้กิ้งก่าเต่า อุ้ยท่านี้โหดเหมือนกันนะครับ แล้วเริ่มมามีสามท่าอย่างงี้ยาวเลยเหรอ ไอเราก็นึกว่าเป็นแบบปฐมบท อ้าวไปพบพี่สื่อโถแล้วครับ กิ้งก่าไม่มาแดกกูเลยนะอ้าว อ้าพี่สื่อโถ อ้าวมีมีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับ มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว บอกว่าเนื้อเนื้อเรื่องเฮียไม่สนเลยว่าเฮ้ย ไม่สนครับพี่สื่อโถให้กูทำอะไรกูทำหมดครับโอ้ ตายเลยฮะ นั่นพี่สื่อโถเลยจัดเลยครับ นี่คือทักษะยุทธของข้าสามารถควบคุมศัตรูได้ในเวลาอันสั้น ไม่พูดเรื่องนี้แล้วฝีมือเจ้ายังไงฮะ เอาลุยเลยเอาซะงั้นให้กูลุยต่อด้วย กูตายแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้หีบสมบัติลับครับเอาครับ เอาทำอะไรกับกระบี่ครับ อ๋ออัปเกรดกระบี่นั่นเองฮะอัปเกรดหมวกเขาบอกว่า ถ้าอยากจะชนะก็ต้องอัปเกรดนะฮะ ใช้เงินไม่กี่อีแปะเองครับแล้วก็อัพไปเลย มีอัมพงอีกาทองคำด้วยฮะ หมดแล้วอีกาทองคำหมดแล้วไปฆ่ากิ้งก่าต่อ รอบนี้มันคงไม่โหดมากครับ เอากิ้งก่าไป ผัดเผ็ดครับ นี่นะ มันเหมือนเต่ามากกว่านะฮะพี่สือโถข้ากำจัดเรียบร้อยแล้วพี่สือโถ อย่ามองข้ามพลังของสมบัติอลังลุกลับนะเจ้ารู้หรือไม่ อ๋อไปยาวไปครับยาวไป เฮียควรจะจบได้แล้วมั้ง เฮียควรจะจบแล้วก็ไปเล่นอาชีพอื่นให้ดูไหม โอ้ เดี๋ยวค่ายตัวใหญ่นี้ก่อนครับพี่หานเจ้าเองก็อยู่นี่เหรอ เจ้าพันนานๆไปก่อนโอ้ยไอตัวนี้มันโหดครับ อุ้ยลูดครับลูดอะไรครับ ตะกี้เฮียลูด แล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับอ๋อใช้ท่า อืม เราสามารถลูดและใช้สามท่าพร้อมกันได้นะครับเอาไฟลุกท่วมตัวกูเลย โอ้ยคนชุดดำ แล้วเกมนี้คือยังไงครับมันจะไปเรื่อยเลยนะฮะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวมันจะไปยาวกว่านี้ครับยังไงเราไปลองเล่นตัวอื่นกันดูดีกว่านะฮะ มาลุยกันกับอาชีพที่สองครับ นักฆ่า โอ้ย คือเท่แท้ไปครับกับก้วนฉิวเฉียนอีโอ้ชื่อยากโอ้หยางเฮยหุยโอ้ ตวนหลิวฉางแล้วกันครับอ่ะ ตัวละครนี้มีเร็วเออจี้หมอชิงหาว จี้หมอชิงหาว ไปลุยครับ โอ้ยนี่เนี่ยนี่ โอ้ยโอ้ยใช้ได้ครับใช้ได้อ่ะ ใช้ได้ ชั่ว โอ้ยโอ้ย นี่เลเวลอยู่ด้านล่างนะครับเห็นไหมฮะ assassin วิ่งช้าไปเปล่าฮะ เดี๋ยวว่า รวบรวมปานจิต ท่าแรกโอ้โหสมเป็นนักฆ่าจริงๆครับว้าว เลือดไหลอย่างนี้นี่มันต้องใช่ฮะนักฆ่าท่าแรกนี้ก็ประทับใจครับ อ่าไม่หลบไม่หลบเดี๋ยว จี้หมอชิงดาวไป สวะโอ้ยเลือดท่าที่สองครับ โอ้เตะตัวแตก เตะทีเดียวแตกปุ๊เลยฮะ อุ้ยลงมาไม่ซุ้มไม่เสียง ไม่ให้ซุ้มไม่เสียง เดี๋ยวเตะตัวแตกโป๊ะ นี่โอ้แต่เตะแบบ ไม่ได้เลยอ่ะสู้ท่าแรกไม่ได้เลยฮะ เป็นพลังเตะลมนะครับ หาใช่ธรรมดาไม่นะฮะ ออกมาเลยพวกเจ้าจะได้ลิ้มรสความตายที่เงียบกริบ และลูกเตะ เงียบกริบ บุชโอ้ ดังบุเลยฮะ อ้าว ยังยังยังนี่เดี๋ยวท่าที่สามข้าจะมา เตะลมบุบ ลุยกันเลยครับตรงนี้เลยครับ เอากันจังๆเลยครับมาด้วยท่าที่สาม ความเสียหายเดี่ยวสูงแล้ว ค่าสูงเจ้าเลือกต่ำเจ้าฉุกต่อไปว้าวทำไมมันเดินอย่างงี้วะเฮ้ยยังไงวะ เตะลม บู ซิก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  เอาใหม่ครับท่านี้เห็นไม่ชัด นี่ โอ้ยปล่อย มีดสั้นนะครับ นี่นี่ เรียบร้อยครับกับอาชีพ นักฆ่านะครับจีหมอชิง และมาต่อกันครับกับอาชีพที่สามครับนักเวทโอ้ยผู้ใช้ควบคุมธรรมชาติดินน้ำลมไฟนะครับ จากคาถาสังนะไม่ใช่ <laughs> ใครดูตอนเสาร์อาทิตย์นี้ก็ <laughs> ก็จะรู้ว่าเฮียร้องเพลงอะไรนะครับ จืดสังหวีจิน อ่ามูมูเหรียญไปแล้วฮะอ่ะ เอามีด้วยนะครับหลีรุ่นฉวนโอ้ยลั่วจือสัวโอเคครับได้ฮะ โอ้มาพร้อมกับดอกไม้บานสามฤดูกาล เพราะว่าเขาเป็นคนควบคุมพลังธรรมชาติทำให้เขามีดอกไม้โปรยระหว่างการเดิน แต่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดครับโอ้ย เขาสามารถใช้พลังลมโอ้ โหไม่ธรรมดานะฮะเนี่ย คือเขาใช้ลมนะครับคมกริบนะครับ จัดการกับศัตรูนะฮะ ลาไหวชูหวังป่า มังกรไฟ โอ้โห สกิลแปลกดีครับมังกรผุดขึ้นมานะฮะ ลื่อจิ๋วฉัวชั่วตู มาอีกสกิลหนึ่งแล้วครับ เมฆสามสีไป อ้าว อ้าวงงไหมฮะเงิบ เอามังกรไปกินแล้วกัน มังกรหรือพญานาคเนี่ย มีการจัด จัดการศัตรูได้อย่างรวดเร็วเลยครับ บอกได้เลยว่าอาชีพนักเวทไม่มีทำให้ผิดหวังจริงๆครับ อ๋อโอ้ยิงไปครับ สามกษัตริย์ครับแล้วก็ พลังมังกรน่าจะเท่สุดแล้วครับ นี่นี่นี่ แล้วก็ปาดด้วยคาถาแห่งลมครับ โอ้ยท่าที่มันเป็นท่าที่สองไม่ควรนะเนี่ย เจ้า กล้าสู้กับผู้ควบคุมธรรมชาติหรือ ว้าย โอ้โห มีสะดุ้งครับเอ้ยนี่นี่อยู่กันเป็นฝูงเหรอนี่ทำอะไรข้าไม่ได้นะ สู้ โอ้บอสมาแล้วครับเดี๋ยวเจอท่าที่สามมึง เจอพลังแต้มสูงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง ไม่ไม่มีอ่ะมาดิท่าที่สามเร็ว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 ท่าที่สามไม่มีเหรอ มาแล้วครับท่าที่สามไปเลย โอ้ยเรียกสายฟ้าครับแค่นั้นเองนะฮะปรากฏว่าท่าแรกนี้จะเจ๋งสุดแล้วครับ เป็นมังกรนะครับ ไอ้ผ่ากลางกระบาลไป เย้ จบกันไปครับกับปุ๊ป้ายสงครามผู้ไม่แพ้นะครับโอ้ยผู้ไม่แพ้นะครับ ก็เลื่อยเปื่อยดีครับผม ใครชอบก็ลองโหลดมาเล่นดูครับเฮียก็เล่นให้ดูทั้งสามอาชีพแล้วนะครับชอบอาชีพไหนก็ลอง เลือกเล่นดูครับ เฮียว่าเจ๋งสุดก็เนี่ยครับนักเวทนี่แหละครับค่าเร็วดีครับ โอเค ยังไงก็เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะครับสำหรับคลิปนี้เฮียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับปุ๊ป้ายสงครามผู้ไม่แพ้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนถ้าชวนเพื่อนเล่นนะครับผมแล้วก็กด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับถ้าอยากให้ดูเกมคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกันนะครับ ก็จะมีค่ะโอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย